มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลย
ก้าวหน้าไปพร้อมกันแต่แรกเป็นคู่เป็นคู่ ใครจะรู้ว่าอีกคนจะไม่เห็นความสำคัญของอีกคนเลย
แต่ยังมีข้าซูตงโพคนนี้ข้าจะไปเห็นด้วยกับเรื่องของเจ้าและเสี่ยวเม่ย
ท่านเห็นแก่ตัวโหดเหี้ยมที่สุดเลย
นี่พอได้แล้วเวลาพูดห้ามชี้นิ้วกระดิกเท้าอย่าแทงใจดำให้เจ็บ
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้ทั้งสองคน
ข้าต้องทำให้ท่านมองข้าเปลี่ยนไปให้ได้
ได้ ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะทำยังไง
ทุกคนล้วนมีกลอนที่ท่องยาก เรื่องของตงโพไม่เคยสงบ
วุ่นวายจนหัวใหญ่ๆข้ามึนไปหมด
เจ้าอย่าคิดว่าดีกับข้า และเจ้าก็จะต้องตาย
ถ้าต้องตายข้าก็จะตายกับท่านในชาตินี้ข้ารักได้แค่ซูตงโพเพียงผู้เดียว
ข้าขาดเจ้าไม่ได้ข้ารักเจ้า
แม้มีเงาบดบังอยู่ แสงจันทร์ยังคงอยู่ ชีวิตผลิดอกลมเย็น